สวัสดีครับพี่น้องครับคอกควายปริญญาครับ พ้อกัน วันละคลิปคลิปละวัน หรือทำมันอาจสิหลายกว่านั้นครับพี่น้องครับ มื้อนี้ สิเอาบักมี่มาอ้างนี่นี่บักอ้างอ้างบักมี่มื้อนี้ ขึ้นยังบ่ออกอ้างบักมี่ก่อน อ่านี่บักมี่ หรือว่าขนุนครับพี่น้อง ผลผลิต จากคอกควายปริญญานะครับ เขาเอิ้นว่าบักมี่แก่เอามาบ่มครับพี่น้องครับ พี่ย่างมาพี่ได้ไหมกล่องย่างเออย่างไปนั่นละนั่นละ ย่างทายมาเห็นเขาเบิ่งแน่บักมี่นี่ ถ่ายลงมา ถ่ายซูมลงมาได้ไหมเออ โอ้ยถ่ายแบบให้มันคือจังพวก ตากล้องเขาถ่ายหนังได้ไหมถ่ายมันมีศิลปะได้ไหมเว้ยหมุนแผ่นหน้าแผ่นหลังได้ไหม ครับ หมอลำโว้ตากล้อง เฮ็ดจั่งใดได้ถ่ายเจ้าของบ่เป็นเนาะ <laughs> ออกออกกำลังกายได้เสยเว้ยเนี่ยได้ไอเดียเด้นี่ อึ๊บ อึ๊บ โอ้ คัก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  เนี่ยมันสุกก่อนจังเอาไปแบ่งพี่แบ่งน้องกิน กาแฟครับพี่น้องได้กาแฟย่างทั้งนั้น มื้อนี้แผนใดมื้อนี้เฮาเรื่องกับข้าวกับน้ำ
น่าจะหมูย่าง
แม่นบ่
หมูกระทะ
อ๋อ พุ่นไปพุ่นน้ำไปพุ่นน้ำแพนย่างอ้อมเฮ็ดคือจังเขาเฮ็ดนี่แหมมันพาไปจังซี่แหมให้เขา เห็นมุมนั้นมุมนี้ตัวเนาะเห็นวิถีแหม เออ โอ้ยจังยกสูงยกต่ำคือสิวืบวาบวืบวาบคนเบิ่งปวดหัวตายแล้วนั่นน่ะ
อ่าได้อยู่
ได้อยู่บ่ เออมึงถ่ายแต่ต้นบักนาวถ่ายกูได้แม่ล่ะโอ้ย แผนไหนสิโปรโมทเจ้าของก็ได้ ช่องให้พี่น้อง คนไทยก็หมอลำเนาะ บ่แม่นนิเทศศาสตร์คือจีซ่อนบินเนาะ แผนมื้อนี้แผนใดน้อมื้อนี้น้อ ว้ายพี่น้องเอ้ยมี ความผิดพลาดแล้วเมื่อวานได้ถ่ายคลิป ถ่ายคลิปรดต้นไม้อยู่เถียงนาควายปริญญาอยู่บ้านควายปริญญา ส่งคลิปให้หมู่พวกทางข้อความไปบักหลายหนึ่งแหม บ่รู้ว่าเขาให้ส่งมื้อละสิบคลิปเอ้ยสิบ สิบ สิบคนบ่เหรอ
ห้าคนสิบคน
แม่นบ่ เขาบล็อกผมบาดเนี่ยบล็อกทางข้อความบาดเนี่ยส่งหยังก็บ่ได้ส่งการ์ตูนก็บ่ได้ ว่า ลงมาเนี่ยแม่ละให้แงนเลยปวดข้อเว้ยว้ายตากล้องกันนะ ฝากกดติดตามช่องใหม่เด้อครับพี่น้องครับช่องคอกควายปริญญา กดติดตามแล้วกดรูประฆังน้ำนะครับ เพื่อเป็นการ อ่ายังก็แจ้งแจ้งเตือนเนาะแจ้งเตือนเวลาลงคลิปใหม่ๆนะ
แจ้งเตือน อ่า
โอ้ยเพลงไผละมา ลิขสิทธิ์เขาได้ เอาเอาจบคลิปฝากเลยเด้อพี่น้องเด้อ
อ่าครับผม
ปิดแล้วบ่ล่ะ
ยัง